ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีการโหลด TeamSpeak สาม นะครับผม หรือ ที เอส สาม นะครับ ก่อนอื่นนะ ให้เข้าไป หา Google นะครับผมไม่ว่าจะเป็น อ่า Google Chrome Google Explorer แล้วก็ Firefox นะ ผมจะเป็น Google Chrome นะครับผมอย่างเลย ที เอส สาม อย่างเดียวพอ อ่ะก็ มาดูที่ตรงนี้กันเลยนะครับก็จะมีดาวน์โหลด TeamSpeak สาม TeamSpeak แล้วก็ TeamSpeak สาม TeamSpeak มาที่ดาวน์โหลด TeamSpeak นะครับ นี่นะครับสำหรับ Windows นะครับผม แล้วก็ โอ เอส X Linux Android นะครับผม iOS Android Google Play ใช่ Android นี่ต้องซื้อนะครับผม ต้องซื้อเท่านั้นนะ ต้องซื้อ น่าจะเหมือน iOS iOS ได้ฟรีอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้ผมจะมาสอน Windows นะครับผม สำหรับดูบิต มันจะมี สามสิบสอง หกสิบสี่ นะครับ วิธีเช็คบิตก็คือ คลิกขวา ขวาที่ไม่ อ่าคลิกขวาที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็ไป Property นะครับผม ก็จะเห็น ส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็น C Steam อันนี้แหละ หกสิบสี่ บิต Operation Steam นี่แหละ โอ้เป็น หกสิบสี่ บิตนะของใครหกสิบสี่ก็โหลด หกสิบสี่ ของใครสามสิบสอง บิตก็โหลด สามสิบสอง บิต ก็กดดาวน์โหลดไปเลย ของใครที่มี ไอ ดี เอ็ม ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ผมโหลดเอาไว้ละ ดาวน์โหลดให้ดูอีกทีนะ รอสักครู่นะครับ หกห้าสี่ สาม สองหนึ่ง สิบ นี่มาโหลดสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะ โปรแกรม TeamSpeak สาม ก็คือ ไว้สำหรับคุยกันนะครับผม คุยเวลาเล่นเกมเวลา เอ่อคุยอะไรก็ได้ กดติดตั้ง ติดตั้งน่าจะง่ายนะครับ ยี่สิบ สิบสิบ กด next กด เลื่อนดูข้อความแล้วกดตรงนี้ project แล้วก็เนี่ย กด next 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 ไปเรื่อยๆไม่ต้องกดแบบผมนะผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว โหลดมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เฮ้ยก็จะเป็นสอนการ connect นะ connect ที เอช ที่สามก็คือสามารถ เปิดไอเปิดเซิร์ฟได้ด้วยคอมตัวเองแล้วก็เช่านะครับผม ผมแนะนำให้เช่าเพราะว่าเปิดของตัวเองก็สามารถอยู่ได้ตามที่เราเปิดคอมเอาไว้เดี๋ยวจะมาสอนการเปิด ที เอส สาม นะครับ นี่ครับ ไอ พี ครับผม ก็เข้าไปดูอย่างใส่ ไอ พี ไปใส่ชื่อนะครับผม อ่าเซิร์ฟเวอร์ password นะบางแต่เซิร์ฟทั่วๆไปมันก็ไม่มีหรอก บางเซิร์ฟมันก็มีบางเซิร์ฟก็ไม่มีแต่ ผมกด connect ไป
ก็รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี
Connected.
ดังทศกัณฐ์
นี่นะครับผม
ที่แบกมารามทุก
นี่ก็จะเป็นทีจุดที่สามเอ่อ
ให้ดีแค่ไหนก็ไม่
แคนของผมเอง
ใครสีดา
แคนของเพื่อนๆนะครับ
ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา
ก็จะมีเปิดเพลงฟังหน้าล็อบ แล้วก็
แล้วเหตุใดเราจึงเป็นตัวเราที่
ใช้งานกัน
Channel switched.
ก็แค่เดียวครับก็สามารถคุยกันได้เพื่อนๆนะครับผม
Channel switched.
คลิปหน้าก็จะมาสอน การเปิดเซิร์ฟ ที เอส สามด้วย No ไอ พี นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้